ก็ขอเจริญพรคุณโยมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นเวลาที่ดีที่สุดในระหว่างวันของเรา ที่จะได้นำใจของเรากลับมาสู่บ้านของใจ บ้านของใจที่อยู่ในตัวของเรา ทุกครั้งที่เราได้หลับตานำใจของเรากลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวของเรา เราจะได้บุญทุกครั้งเลย มีผู้รู้ท่านหนึ่งได้กล่าวไว้ การหลับตาของเราทุกครั้งเหมือนเราเอากำปั้นทุบดิน เราหลับตาเอากำปั้นทุบดิน โดนดินทุกครั้งฉันใด ทุกครั้งที่เราได้หลับตาเจริญสมาธิภาวนา บุญจะเกิดขึ้นเราทุกครั้งฉันนั้น สำหรับท่านที่มีกายที่เคลื่อนไหวขับรถอยู่ หรือปฏิบัติหน้าที่การงานอยู่ก็ขอให้ แม้ข้างนอกของเราจะเคลื่อนไหว ร่างกายเคลื่อนไหว แต่ให้ใจของเรากลับมาอยู่กับฐานของกายหรือฐานของใจ มีสติคู่กับความสบาย ถึงแม้ข้างนอกเคลื่อนไหว ใจของเราก็นิ่งสงบ สำหรับท่านที่มีกายที่สงบนิ่งอยู่ก็ขอให้นั่งในท่าที่สบาย ให้เรานั่งในท่าที่สบายจะเป็นโซฟา เก้าอี้หรือพื้นมีอาสนะรอง ถ้าเรามีสรีระร่างกายที่ใหญ่ เราก็รองอาสนะให้สูงขึ้นมาหน่อย แต่ถ้าเรามีสรีระร่างกายที่บางเล็กก็อาสนะก็บางลงหน่อย ให้เรานั่งในท่าที่สบายไม่เอ็นเอียงซ้ายขวาหน้าหลังนะจ๊ะ ให้รู้สึกนั่งแล้วสบายที่สุดเลย อยากจะนั่งอย่างนี้ไปนานๆนะจ๊ะ ให้เรานำใจของเรามาสแกนร่างกาย มาสำรวจร่างกายของเราทีละส่วนทีละส่วน ให้ร่างกายของเราได้ผ่อนคลายทีละส่วน เราอย่าไปกลัวเรื่องการเสียเวลาในการปรับร่างกายนะจ๊ะ เพราะการปรับร่างกายนี้เป็นส่วนหนึ่ง เป็นเปอร์เซ็นต์ของความสำเร็จในการปฏิบัติธรรมของเรา และการที่เราเอาใจของเรามาสำรวจร่างกายนั้น ก็เป็นหนึ่งในการฝึกสติ เพราะใจของเราอยู่กับตัวของเรา ให้เราเริ่มหลับตาเบาๆสบายๆ ฝึกการหลับตาแค่ขนตาชนกันเบาๆ หลับตาพริ้มๆ สบายๆ อย่าไปกดเปลือกตา อย่าไปกดลูกในตา เดี๋ยวเราจะปวดตาเปล่าๆนะจ๊ะ ให้เราทำสบายๆหลับตาพริ้มๆเบาๆ เบาที่สุดเลย แค่เพียงเราหลับตาเบาๆเนี่ย มีสติอยู่การหลับตา ไม่เผลอไหล ไม่ฟุ้งซ่าน มีสติรู้แค่แค่หลับตาเบาๆพริ้มๆ มีเสียงลอดเข้ามานิดๆ แค่นี้เนี่ยนะ เราสามารถที่จะ มีประสบการณ์ในการเข้าถึงธรรมได้ เพราะว่าใจของเรามีสตินิ่งอยู่กับการหลับตาเบาๆ ให้เราสแกนร่างกายของเราในศีรษะให้ผ่อนคลายให้สบาย หน้าผาก คิ้วไม่ขมวด ผ่อนคลายสบาย ปิดเปลือกตาเบาๆพริ้มๆ แค่ขนตาชนกันมีเสียงลอดเข้ามานิดๆให้ผ่อนคลายให้สบาย ใบหน้าของเราก็ผ่อนคลาย มีรอยยิ้มที่มุมปากเบาๆ ทำความรู้สึกถึงการผ่อนคลายความสบาย ลำคอของเราตั้งตรงไม่เอียงเอียงซ้ายขวาหน้าหลังให้ผ่อนคลาย ไหล่ของเราก็ปล่อยทิ้งไปนะจ๊ะ อย่าไปเผลอยกหรืออย่าไปเผลอกระดกไหล่ขึ้นมา เดี๋ยวจะปวดเมื่อย และเราจะไม่อยากนั่งสมาธิ ให้ปล่อยทิ้งไปเลย ฟรี ปล่อยทิ้งไหล่ ลองขยับดูนะจ๊ะว่าเราเผลอยกไหล่ไหม แขนทั้งสองข้างข้อศอกข้อมือถึงปลายนิ้วมือให้ผ่อนคลายให้สบาย จะเอามือขวาทับมือซ้าย นิ้วชี้มือด้านขวาแตะหัวแม่มือด้านซ้ายวางบนหน้าตักเบาๆสบายๆ เพื่อเป็นการประคองสติของเราอย่างหนึ่งเหมือนกัน มีสติรู้อยู่กับตัว เราก็ เข้าถึงธรรมได้ เพราะเรามีสติอยู่กับเนื้อตัวของเรา อกของเราผ่อนคลาย หน้าท้องสะเอวผ่อนคลาย ขาทั้งสองข้างเข่าน่องถึงปลายเท้าให้ผ่อนคลายให้สบาย ให้เราผ่อนคลายสบายทั้งเนื้อทั้งตัวในศีรษะจนถึงปลายเท้าเลย ไม่มีอวัยวะร่างกายของเราส่วนใด ตึงหรือเกร็งเลยนะไม่มีเลย ผ่อนคลายสบายทั้งหมดเลย หรือทำความรู้สึกว่าร่างกายของเราหายไปเลย เบาสบายเป็นหนึ่งเดียวกับบรรยากาศรอบข้าง หรือทำความรู้สึกว่าตัวเราเบาลอยคว้างอยู่กลางอวกาศโล่งๆว่างๆ บอกตัวเองว่าเรา สบายมีความสุขจังเลย กับกายที่สงบนิ่ง มีความสุขอยู่กับกายที่สงบนิ่ง กายที่สงบนิ่งนี้จะนำมาซึ่งความบริสุทธิ์ เพราะกายของเราไม่ได้ไปทำร้าย ไปเบียดเบียนใคร กายของเราอยู่ในท่าที่สงบนิ่ง ให้เราหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆให้ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆให้ผ่อนคลายให้สบาย หายใจเข้าลึกๆอีกครั้งนะ หายใจออกยาวๆให้ผ่อนคลายให้สบาย ให้รู้สึกผ่อนคลายให้สบาย ให้มีออกซิเจนเข้าไปสู่ระบบของเลือดให้มากๆ รู้สึกผ่อนคลายสบาย โล่ง โปร่งเบาสบาย แล้วเราหายใจเข้าลึกๆอีกครั้งหนึ่งเพราะเอาความสุข ความสุขความปิติเบิกบานใจของเราให้เข้าไปสู่ใจเราให้ฟูฟ่องให้มีความสุข หายใจออกก็ยังมีเรื่องราวอะไรอึดอัดคับแค้นใจก็ปล่อยทิ้งไปให้หมดเลย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆให้ผ่อนคลายให้สบาย หายใจเข้าก็เอาความสุขความเบิกบานเข้าไปสู่ใจของเรา หายใจเข้าก็ปรารถนาแห่งความสำเร็จความสุขให้เกิดขึ้นกับตัวเราในทุกมิติเลย ธุรกิจหน้าที่การงานครอบครัวสุขภาพร่างกายคนรัก หายใจออกก็แผ่ไปด้วยความรักความเมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสุข ทุกคนโลกนี้มีแต่ความสุขแข็งแรง ร่าเริงผ่องใสร่ำรวย ให้ใจเราชุ่มฉ่ำไปด้วยความรัก ให้ใจเราชุ่มฉ่ำไปด้วยความปรารถนาดีความสุข เบิกบานร่าเริง อิ่มบุญ อิ่มใจ ให้เป็นความรู้สึกแห่งความพึงพอใจ ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว ให้ทำความรู้สึกว่าเราพอแล้ว แค่นี้พอแล้ว เรามีกายที่สงบนิ่งมีความสุข เรามีใจที่เบิกบานร่าเริงผ่องใสสงบนิ่งมีความสุข ให้เราทำความรู้สึกแห่งความพอใจแค่นี้เท่านั้น พอแล้ว ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว เราขอแค่ความหยุดนิ่ง ความสงบนิ่ง เราไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว พอแล้ว เอาไว้ก่อน เราขออยู่แค่นี้นิ่ง ทำใจให้นิ่งสงบ นิ่งสบาย ผ่อนคลาย โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นเลย เฉยๆ ทำเฉยๆ นิ่งๆ ไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ลองดูซิว่าอะไรจะเข้ามาสู่ใจของเรา เราแค่รอดูว่าอะไรเข้ามาสู่ใจของเรา ใจของเราก็นิ่งแล้ว นิ่งเพื่อรอ รอเพื่อจะดูว่าอะไรเข้ามา ไอ้ใจที่นิ่งตรงนี้เนี่ย รักษาอารมณ์แห่งความรอนิ่งตรงนี้เอาไว้ แต่ถ้ามีอะไรเข้ามาในใจของเรา เราก็เป็นแค่เพียงผู้ดูเฉยๆ ดูเฉยๆ ดูด้วยหางตาด้วย แล้วก็ดูด้วยอารมณ์แห่งการโนสนโนแคร์ เฉยๆ นิ่งๆ เดี๋ยวมันก็มา เดี๋ยวมันก็ไป ไม่ยินดีและไม่ยินร้าย ทำเฉยๆ เราต้องการอารมณ์แห่งความเฉยๆ นิ่งๆ แค่นี้เท่านั้น ไม่ต้องการอารมณ์อื่นใดเลย นิ่งเฉย อย่างสบายๆ นิ่งเฉย อย่างสบายๆ มีอะไรให้มาดูก็ดูเฉยๆ ดูด้วยหางตา แล้วก็เฉยๆ นิ่งๆ เดี๋ยวมันก็มา เดี๋ยวมันก็ไป นิ่งเฉย นิ่งเฉย ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น นิ่งเฉยสบาย ประคองใจอารมณ์แห่งความนิ่งเฉยสบาย ให้ทำความรู้สึกว่าเรานั่งอยู่คนเดียวในโลกนะ โลกนี้มีแค่เพียงเราคนเดียว โล่งว่าง นิ่งเฉย เบาสบายผ่อนคลาย นิ่งๆ นิ่งเฉย เบาสบายผ่อนคลาย นิ่งๆ นิ่งเฉย นิ่งเฉย สบาย ให้เราทำความรู้สึกอารมณ์แห่งความนิ่งเฉย เบาสบาย ทำอย่างง่ายๆที่สุดเลย ง่าย อย่างที่เราทำได้อย่างง่ายๆ อย่าไปทำอะไรให้มันยากที่เราทำไม่ได้นะจ๊ะ หรือฝืนทำ เราจะไม่ทำสิ่งนั้น เราจะทำในสิ่งที่ง่ายที่เราทำแล้วมันสบายง่าย นั่นก็คือทำเฉยๆ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นเลย นิ่งเฉยสบาย ให้เราทำในอารมณ์แห่งความนิ่งเฉยสบายกันไปสัก สามสี่ นาทีนะจ๊ะ นิ่งเฉยสบาย นิ่งเฉย สบาย มีความสุข ให้เรายังคงประคองใจนิ่ง นิ่งอย่างสบายสบาย และทุกครั้งก่อนที่เราจะเลิกนั่งสมาธิ ให้เราตามตึกระลึกนึกถึงบุญ นึกถึงคุณงามความดีที่เรานึกแล้วปลื้มปิติใจในวันที่ผ่านมา ตั้งแต่เช้าเราทำความดีอะไรบ้าง ได้ทำทาน ได้รักษาศีล ได้นั่งสมาธิ ได้สงเคราะห์บุตรธิดาสามีภรรยา ได้ดูแลบิดามารดา บางท่านก็ได้ใส่บาตรแก่พระภิกษุผู้ออกบิณฑบาต ได้สวดมนต์ทำวัดแผ่เมตตาอธิษฐานจิต ได้ช่วยเหลือสรรพสัตว์ ให้อาหารน้องหมาน้องแมว ได้ให้ทานแก่ขอทาน ตลอดทั้งบุญที่เราได้ให้วิทยาทาน ให้ธรรมทาน ให้คำแนะนำที่ดีแก่ผู้อื่น บุญตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา ตลอดเดือนที่ผ่านมา ตลอดปีที่ผ่านมา บุญที่เราสั่งสมมาตั้งแต่เด็กเล็กเยาว์วัย ที่เราระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ก็ตามตึกนึกถึงบุญเหล่านั้น ให้บุญคุณงามความดีนั้นมาประมวลรวมกันเข้าที่ใจของเรา กลางตัวของเราที่เป็นอู่แห่งทะเลบุญ เป็นทะเลแห่งความสุขนั้น ให้สว่างไสวเป็นดวงบุญ เป็นดวงบุญที่สว่างกลมใสสว่าง ตลอดบุญที่เราสั่งสมมานับภพนับชาติไม่ถ้วนตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติอนันตชาติ ชาติแรกๆเราเกิดมาเป็นมนุษย์ ได้สั่งสมบุญในพระพุทธศาสนาเรื่อยมา จนถึงบุญในปัจจุบัน ในชาตินี้วันนี้ และบุญคุณงามความดีที่เราทำยิ่งยิ่งขึ้นไปในอนาคต ในพระพุทธศาสนา ในความดี อันเจตนาความตั้งใจที่เราทำไว้แล้ว และที่ทำยิ่งขึ้นไปนั้น ขอให้บุญเหล่านั้นจงมาประมวลรวมกันเข้า ที่กลางตัวกลางใจขอให้เป็นดวงบุญที่ใสสว่างให้เป็นดวงบุญที่ศักดิ์สิทธิ์ ให้เป็นดวงบุญที่มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพมากให้สว่างไสว และเราก็แผ่ความรัก แผ่ความเมตตา อุทิศบุญ แบ่งส่วนบุญนี้ ไปยังบุคคลที่เรารักเราปรารถนาดีอันมีบิดามารดาของเรา ทั้งที่มีชีวิตอยู่หรือละโลกไปแล้ว ปู่ย่าตายาย ผู้มีพระคุณต่อเรา ลุงป้าน้าอา บุตรธิดาสามีภรรยาอดีตสามีภรรยา ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณสอนสั่งศาสตร์วิชาของเรา ให้เราได้มีความรู้ หล่อเลี้ยงชีวิตเรามา ตลอดจนเพื่อนพ้องพี่น้องบริวารทั้งหลาย ผู้ที่เคยสั่งสมบุญบารมีทำความดี รู้จักกันมาก็แผ่ไปให้หมดเลย ขอให้เขาได้รับรู้เขาได้อนุโมทนาในความเป็นในความเจตนาอันดีที่ให้เขาเหล่านั้นมีความสุข ถ้าป่วยอยู่ก็ขอให้หาย ถ้าจนอยู่ก็ขอให้รวย ได้พบหนทางแห่งการทางมาแห่งทรัพย์ จับต้องสินค้าการงานธุรกิจอันใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วทั้งโลก ถ้ามีความทุกข์อยู่ขอให้พ้นทุกข์ ถ้ามีความสุขน้อยก็ขอให้มีความสุขมาก ถ้ามีความสุขมากแล้วขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป บิดามารดาพ่อแม่ของเราถ้าป่วยอยู่ขอให้หายป่วยให้แข็งแรง ให้ได้สร้างบุญสร้างบารมีอย่างสะดวกสบาย ในเส้นทางของพระรัตนตรัย ทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญานี้ และอธิษฐานจิตให้กับตัวเราเอง ว่าด้วยอานิสงส์ผลบุญที่ข้าพเจ้าได้สั่งสมมา และการแผ่เมตตาอุทิศบุญตลอดมา จนกระทั่งวันนี้ ขอให้บุญนี้จงมาประมวลรวมกันเข้าที่ศูนย์กลางกายของข้าพเจ้า ให้เป็นตบะ ให้เป็นเดชะ ให้เป็นพลปัจจัย ให้ส่งผล ให้ดลบันดาล ให้อภิบาล ให้ปกป้องคุ้มครองรักษาตัวข้าพเจ้านี้ ตลอดทั้งบุคคลอันเป็นที่รักของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงมีความสุข ให้ผิวพรรณของข้าพเจ้าผ่องใสสว่างไสว ใบหน้าที่อ่อนเยาว์ มีดวงตาที่สวยงามไม่สั้นไม่ยาวไม่พร่าไม่มัว มีเสียงที่ไพเราะ มีร่างกายที่แข็งแรง อายุขัยก็ยืนยาว สร้างบุญสร้างบารมีอย่างสะดวกสบาย ให้เป็นผู้ที่มีฐานะร่ำรวย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีเงินทองไหลมาทุกทิศทุกทางนั่งนอนยืนเดินหลับตื่น เพื่อสะดวกสบายต่อการสร้างบุญสร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนายิ่งยิ่งขึ้นไป จะประพฤติปฏิบัติธรรมฟังธรรมคราใดก็ขอให้เข้าถึงธรรมได้โดยง่าย เหมือนสายลมที่พัดไปในอากาศชนะ รู้เห็นโลกเห็นธรรมไปตามความเป็นจริงสิ้น อายุขัยก็ยืนยาว ร้อยยี่สิบ ปี ร้อยสี่สิบ ปี ร่างกายก็แข็งแรง และเมื่อถึงคราวต้องละโลกด้วยวัยอันควร ขอให้กลับไปสู่สุคติภูมิโลกสวรรค์ ดังมุ่งมา่ปรารถนาที่ฐานจิตเอาไว้ สมบูรณ์ในอริยสมบูรณ์ในทิพยสมบัติทั้งหลาย ไม่น้อยหน้าใครในสุคติภูมิโลกสวรรค์ และเมื่อถึงคราวต้องจุติลงมาเกิดโลกมนุษย์ก็ขอให้เกิดในครอบครัวสัมมาทิฏฐิ ครอบครัวพระพุทธศาสนา ครอบครัวตัวอย่างของโลก ครอบครัวเศรษฐีมหาเศรษฐี ครอบครัวเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีรูปสมบัติ มีทรัพย์สมบัติ มีปัญญาสมบัติ มีลาภ มียศ มีสรรเสริญเสริญสุข มีบรรลุมรรคผลนิพพาน ระลึกชาติหนหลังได้ตามใจปรารถนาจะได้ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตการสร้างบารมี คุณโยมท่านใดอธิษฐานจิตในสิ่งที่มุ่งมา่ปรารถนาหรือจะแผ่เมตตาไปยังบุคคลใดอันเป็นที่รัก ก็ขอให้กระทำไปสักครู่หนึ่งนะ สัพเพพุทธาภลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตชินรักขังปันธามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต